โทรศัพท์โทรศัพท์ ท่านนายกครับ ผมฝากรูปไปให้ท่านทักษิณนะครับ และมาท่านครับ ท่านนายกครับ ท่านนายกครับ เดี๋ยวไม่เป็นไร ท่านนายกครับ
ไม่ลุมนะครับไม่ลุมนะครับ อย่าลุมนะครับ
ท่านนายกครับ ให้นายกเก็บไว้ติดตัวไว้ ในในกระเป๋าเลยครับเพราะว่า
มานะต้องเปิดทางให้เขาด้วยนะ
เก็บไว้เข้ามา เก็บไว้ครับเขาเดินเก็บใส่กระเป๋าไว้ครับท่านนายกติดตัวแล้วแล้วท่านจะกลับมายิ่งใหญ่นะครับ ท่านนายกครับ ท่านนายกครับ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
ขอทางนี้ครับขอทางนี้ครับ
ขออนุญาตนะครับ
เปิดทางนะคะ
ขออนุญาตครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ระวังกล้อง
โอเค ผมเอาระดับนี้นะครับได้นะครับ
โทรศัพท์